ดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็จะมา อธิบายทบทวนนะครับเกี่ยวกับ mitral valve stenosis นะครับผม อ่า mitral valve stenosis นะครับมันคืออะไรนะครับ มันก็คือลิ้นหัวใจ mitral ของเราเนี่ย มันเกิดการตีบเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ในซีนของเราเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เมื่อเท้าความไปนะครับ ไปดูที่ประวัติของคนไข้นะครับ ก็จะพบว่าเขาเนี่ยมี pharyngitis นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพอจะเดาได้ว่าตอนเด็กๆเขาอาจจะเคยติดเชื้อนะครับ Streptococcus นะครับ pyogenes เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ไอเชื้อตัวนี้มัน ส่งผลอะไรนะครับ ก็คือ มันนะครับสามารถที่จะไปกระตุ้นนะครับทำให้เกิดเป็น autoantibody นะครับ โดยโปรตีนที่กระตุ้นนั้นนะครับ มันคือ M โปรตีนนะครับ เป็นโปรตีนของเชื้อนะครับ ทีนี้ autoantibody ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ มันก็จะไป ทำลายไป cross reaction กับ ตัว ทิชชู่ต่างๆนะครับ ภายในร่างกายนะครับทำให้เกิดเป็นอ่า acute rheumatic disease ขึ้นนะครับผม ซึ่งมันจะเกิดประมาณ หนึ่งถึงห้า สัปดาห์นะครับ หลังจาก ที่เขาได้รับการเอ่อ infection ที่ลำคอนะครับผม โอเค ทีนี้ ความจริงแล้วเนี่ย ไอตัว อาการของ acute rheumatic disease นะครับ มันมันมีได้หลายอย่างมากนะครับ ตามที่ในเลคเชอร์นะครับ แต่ ที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือขอแค่ที่หัวใจอย่างเดียวนะครับ โดยในหัวใจนะครับ acute rheumatic disease นะครับ มันจะทำให้เกิด pancarditis นะครับ ก็คือเป็นการอักเสบทั่วทั้งหัวใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pericardium นะครับ หรือว่าเป็น myocardium หรือว่า endocardium ก็ตาม ทีนี้ขอเน้นไปที่ endocardium นะครับ ก็คือจะเกิด endocarditis นะครับ ซึ่ง ตรงตัวลิ้นหัวใจเนี่ยนะครับ ลิ้นหัวใจโดยที่เราสนใจอยู่ก็คือ mitral valve ถูกไหมครับ มันก็จะเกิดการบาดเจ็บนะครับ จากการที่เกิดไอตัว auto antibody นะครับ ไปจับแล้วก็กระตุ้นให้มีการทำลายลิ้นนะครับผม ทีนี้ พอมันเกิดการบาดเจ็บนะครับ เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ พอเวลาผ่านไปนะครับ ผ่านไปนานๆนะครับผม เป็นหลายปีถึง สิบ ปีนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการ repair fibrosis อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวตัวลิ้นเนี่ยนะครับ มันเริ่มที่จะมีการฟิวส์ติดกันที่ขอบนะครับผม จนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น chronic rheumatic endocarditis นะครับ ก็คือการที่ mitral valve นะครับ มันเกิดการฟิวส์ที่ขอบจนรูมันตีบแคบลงนะครับ จนกลายเป็น mitral stenosis นั่นเองนะครับ พอ mitral valve stenosis แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับผม อ่ะเราก็ต้องมาดูนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ย mitral valve นะครับ มันจะเป็นทางผ่านนะครับ จากเลือดจากห้องบนลงห้องล่างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันตีบแคบลงเนี่ย เลือดจากห้องบนลงห้องล่างนะครับ มันก็จะ ลงมาได้น้อยลงนะครับ มันก็จะคั่งอยู่ที่ห้องบนนะครับ ทีนี้พอนานๆเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้หัวใจนะครับ เกิดการปรับตัวนะครับ เกิดการ hypertrophy นะครับเว้ย เกิดการ hypertrophy เกิดการ enlargement เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเห็น atrial enlargement เกิดขึ้นได้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอการที่เลือดมันคั่งอยู่ในห้อง atrium เนี่ย มันก็ทำให้ความดันของห้อง atrium เนี่ยมันสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความดันของห้อง atrium ที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ความดันนะครับในปอดมันสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าเลือดจากที่ปอดนะครับ จะมาลงที่ฝั่ง atrium เนี่ยนะครับ มันก็จะมันก็จะเหมือนกับอ่าโดนผลักให้มันมันมาได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิด pulmonary hypertension ตามมาด้วยนะครับผม ทีนี้ไอตัว hypertrophy ที่เราพูดไปนะครับ มันก็จะสามารถที่จะอ่าทำให้เกิด เอ เอฟ เกิดขึ้นมาได้นะครับ ตามที่ผมได้อธิบายเรื่อง เอ เอฟ ไว้ในในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผม โอเค ทีนี้ เมื่อมันเกิด complication แบบนี้นะครับ เป็น atrial fibrillation pulmonary hypertension แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาอีกนะครับ ในเรื่องของ เอ เอฟ นะครับ ก็ให้เรานึกกลับไปนะครับว่ามันเนี่ยจะทำให้เกิดการ stasis ของเลือดนะครับในห้อง atrium นะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เกิด thrombus เกิดขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น complication ของ เอ เอฟ ทั่วไปนะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องของ pulmonary hypertension ล่ะ มันทำให้เกิดอะไร มันก็จะทำให้เกิด congestion ในปอดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิด pulmonary edema อะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการหายใจลำบากนะครับ เมื่ออ่าออกกำลังกายหรือว่าอาจจะเป็นหายใจลำบากเมื่ออนอนลงก็ได้นะครับ นอนราบลงไปเนี่ย เหมือนกับเลือดมันไปไปกองที่ปอดมากขึ้นนะครับ venous return อะไรพวกนี้มากขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค ทีนี้ก็จะลิงก์มานะครับ จากที่ที่อธิบายไปนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่ sign และ symptom นะครับ มันก็จะมีอาการที่เหนื่อยง่ายนะครับ เหนื่อยง่าย แล้วก็มี cardiac output ที่ลดลงนะครับ อ่า มันลดลงได้ยังไงนะครับ cardiac output ก็ให้เพื่อนๆคิดถึงไอตัวเลือดที่มันลงมาจากห้อง atrium ลงมาห้อง ventricle มันลงมาได้น้อยลงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น filling มันก็จะน้อยลงนะครับ ถึง อี เอฟ ถึง ejection fraction มันจะเท่าเดิมก็จริง แต่ว่าตั้งต้นเนี่ย อี ดี วี มันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เลือดเนี่ยออกไปเป็น cardiac output น้อยลงด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ทีนี้อันต่อไปนะก็จะเป็น dyspnea นะครับ ก็เป็นเกิดจาก pulmonary edema ได้เช่นกันนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับก็จะเป็น complication นะครับ complication จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ จากที่บอกไปนะครับ มันเกิด pulmonary hypertension ใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ระยะยาวไปเนี่ยอาจจะเกิดเป็น right heart failure ได้นะครับ เพราะว่าตัวห้องหัวใจห้องขวาเนี่ยก็ต้องพยายามพยายามปั๊มสู้กับความดันจาก pulmonary hyper hypertension นะครับ ด้วยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกอย่างนึงครับที่สามารถเกิดขึ้นได้จาก pulmonary hypertension ก็คือ tricuspid regurgitation นะครับ เนื่องจากว่าพอระยะยาวไปเนี่ยความดันนะครับ ที่มันดันกลับมาจากปอดนะครับ แล้วก็ดันกลับมาที่หัวใจห้องล่างขวานะครับ มันก็จะทำให้ตัวความดันในห้องล่างขวาเนี่ยมันก็สูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตัว tricuspid เนี่ยมันสามารถที่จะเกิด regurgitation ได้นะครับ จากการที่มันมีความดัน push back กลับเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดมันก็คือ functional นะครับ regurgitation นั่นเอง อันนี้เหมือนกับว่าเขาจะเคยพูดถึงใน lecture เรื่อง cor pulmonale นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าใจมากขึ้นก็ลองไปทบทวนเลคนั้นดูนะครับผม โอเค แล้วก็อันที่สามนะครับก็จะเป็นตัว complication นะครับจาก เอ เอฟ นะครับ แล้วก็ความจริงก็เป็น complication จากการที่เลือดมันไหลลงไปอ่าได้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เกิด stasis blood flow ขึ้นในห้อง atrium นะครับ สุดท้ายก็จะเกิดเป็น thrombosis นั่นเอง เกิดลิ่มเลือด และถ้า thrombosis นั้นหลุดออกไปนะครับ มันก็จะหลุดออกไปตามที่ต่างๆ ก็กลายเป็น embolism ได้อีกนะครับ เช่นกันนะครับผม โอเค ทีนี้มาถึงอันที่ผมคิดว่าก็มีความสำคัญในซีนนี้นะครับ ก็คือตัว clinical examination นะครับผม คือการตรวจร่างกาย การใช้ข้อมูลจากการตรวจร่างกายต่างๆ มาร่วมกับการ diag นะครับ อันแรกเลยเนี่ย heart sound เนี่ยสำคัญมาก หลักๆนะครับที่สำคัญที่จะทำให้เรารู้เลยเนี่ยว่ามันเป็น stenosis ที่ mitral นะครับ ก็คือมันจะมี diastolic rumbling murmur นะครับ ที่ apex บริเวณ apex นะครับ โอเค เรามาลองทำความเข้าใจดูนะครับ ก็คือ heart sound เนี่ยมันเกิดช่วง diastolic ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดถึงว่าช่วง diastolic นะครับ diastolic เนี่ยมันคือช่วงที่มันเกิดการ fill ใช่ไหมครับ ช่วงที่เกิดการ fill เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าลิ้นหัวใจนะครับที่มันจะเปิดนะครับก็คือลิ้น mitral ถูกไหมครับ และลิ้นหัวใจที่มันจะปิดก็คือ aortic ถูกไหมนะครับ ถูกไหมครับ โอเค โทษโทษลิ้นพันนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย murmur ที่จะเกิดขึ้นนะครับ จะเกิดได้อ่าสองอย่างหลักๆนะครับ ก็คือไม่เกิดจาก mitral stenosis นะครับ มันก็น่าจะเกิดจาก aortic regurgitation ถูกไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นอันไหน เราก็มาดูต่อนะครับว่าเราไปได้ยินชัดที่ไหนนะครับผม ทีนี้เขาบอกว่าเราได้ยินชัดที่ apex ถูกไหมนะครับ ถูกไหมครับ เราได้ยินชัดที่ apex เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เราจะได้ยินเสียง murmur จากตัว mitral เนี่ยชัดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถตีความได้ว่ามันเป็น mitral stenosis นะครับผม โอเคได้ไงนะครับ เสียง เอส วัน ที่ดังขึ้นนะครับผม เสียง เอส วัน ที่ดังขึ้น จะเกิดขึ้นได้ก็เราจะต้องมาดูการเปิดปิดนะครับในการปิดของ mitral valve แบบปกติก่อนนะครับ ก็คือนี่นะครับ ผมสมมุติให้ว่าอันนี้นะครับเป็นรูนะครับ ที่เชื่อมระหว่างห้อง atrium กับ ventricle นะครับ และอันนี้คือลิ้นนะครับ โอเค ผมขออธิบายว่าปกติแล้วเนี่ย mitral valve นะครับ ก่อนที่มันจะปิดนะครับผม ก่อนที่มันจะปิดโดยมีไอตัวอ่า ventricular บีบตัวมาแล้วก็ดันให้ลิ้น mitral valve มันปิด แล้วก็ได้ยินเสียง เอส วัน เนี่ย ตัวลิ้นนะครับ มันจะเริ่มเคลื่อนที่มาเหมือนกับมันจะมันจะเคลื่อนที่มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่มันจะปิด เพราะฉะนั้นไอระยะที่มันจะเคลื่อนที่ไปปิดแล้วก็ไปตีได้ยินเสียงนะครับ มันก็จะไม่ใช่ระยะเต็มนะครับ มันจะเป็นระยะนี้นะครับ อันนี้อธิบายเหมือนกับเพื่อนอ่าง้างมือไปตีคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราง้างมือมากๆเนี่ย ถ้าไปตีเนี่ยเสียงมันก็จะดังมากขึ้นถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เราก็จะใช้หลักการนั้นมาอธิบายนะครับ ก็คืออันนี้นะครับในคนปกติก็ตามรูปนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเกิด mitral stenosis เกิดขึ้นนะครับ P atrium นะครับ มันจะมากนะครับ พอ P atrium มันมาก ก่อนที่ลิ้นมันจะโดนตัว ventricular เนี่ย บีบแล้วก็ความดันมันดันให้ลิ้นปิดเนี่ย ในช่วงเวลานั้นนะครับ ตัวความดันจาก atrium นะครับ มันจะดันให้ลิ้นเนี่ย ให้ mitral valve เนี่ยมันเปิดสุดตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นพอถึงคราวที่อ่า ventricular มันบีบตัวตอนที่ลิ้นมันจะปิดแล้วก็ได้ยินเสียงดังจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ระยะทางนะครับ ระยะทางที่ลิ้นมันจะเคลื่อนที่มา มาตีแล้วก็ปิด ปิดรูนะครับ มันเยอะขึ้นนะครับ ก็คือระยะทางนี้นั่นเอง เหมือนกับอ่าเพื่อนๆตีเพื่อนด้วยการง้างแขนที่มากขึ้นนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงที่ดังมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่อ ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่า จะอธิบายได้เข้าใจไหมนะครับ แต่ว่า เอ่อ ก็จะพยายามประมาณนี้นะครับ โอเค เพราะว่าไม่รู้จะใช้คำพูดว่าไงดีนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ loud พี ทู อันนี้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ มันเกิด pulmonary hypertension ถูกไหมครับ พอเกิด pulmonary hypertension เนี่ย มันจะทำให้เวลาปกติแล้วเนี่ย ไอ้ pulmonary valve นะครับ มันปิดได้จากความดันจาก อ่า ความดันที่อยู่ใน อ่า pulmonary trunk ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันเกิด hypertension เกิดขึ้นความดันนั้นก็จะมากขึ้น แล้วก็จะดันให้มันปิดได้เสียงที่ดังขึ้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้ open opening snap อันนี้ก็เข้าใจไม่ยากนะครับ ก็คือลิ้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อ่า เทียบกับประตูนะครับ ปกติประตูเนี่ย มันจะดังขึ้นแค่เวลาเราปิดประตูดังปั้งถูกไหมครับ เวลาเราเปิดประตูเนี่ย ถ้าเป็นประตูใหม่ๆนะครับ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ เพราะว่ามันมันลื่นๆถูกไหมนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นลิ้นที่มันเกิดการตีบมันเหมือนกับประตูที่ฝืดนะครับ พอเปิดขึ้นมันจะได้ยินเสียงดังแอดก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเกิดเป็น opening snap เกิดขึ้นนะครับ จากลิ้นที่มันตีบนั่นเอง มันเปิดแล้วมันได้ยินเสียงตอนเปิดเนี่ย ซึ่งมันผิดปกตินะครับ ปกติลิ้นเปิดแล้วต้องไม่ไม่ได้ยินเสียงถูกไหมครับ ทีนี้พอเราเอามาวาดนะครับ เป็นรูปแสดงเสียงเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็ลองดูนะครับ ทีนี้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครช่างสังเกตนะครับ จะเห็นว่าทำไมเนี่ยผมวาดวาดแบบนี้นะครับ วาดเป็นแบบ อ่า เสียงเนี่ยค่อยๆเบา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 ลงนะครับ ไอตัว murmur เนี่ยทำไมผมถึงวาดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคนที่ดูไอเรื่องของ mitral stenosis มาดีๆ เขาจะพบว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าผมวาดไอความดังความเบาของ murmur เนี่ย มันควรจะมีตรงนี้ถูกไหมครับ อ่า แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ไอ้ตรงนี้เนี่ย เสียงนี้มันดังขึ้นช่วงท้ายอะครับ มันจะเกิดขึ้นเพราะ atrial kick ถูกไหมครับ เกิดขึ้นเพราะว่า atrial บีบตัวทำให้เลือดเนี่ย มันไหลผ่านตัววาล์ว mitral เนี่ยมันมากขึ้นแล้วเสียงมันจะดังขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่าคนนี้นะครับ คนไข้คนนี้เขาเป็น เอ เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้น atrial kick เขาไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงท้ายของ murmur นะครับ จะไม่มีเสียงอะไรดังขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ผมโคตรจะชอบเลย มันแบบโคตร tricky นะครับ โคตรโคตรสุดเลย <laughs> ไม่ใช่ โอเค อินมากไปหน่อย มันก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คือ มันจะเบาลงเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีเสียงดังขึ้น เพราะมันไม่มี atrial kick นั่นเอง โอเค โอ้ เสียเวลาอธิบายกับกับเสียงหัวใจไปเยอะมากเลยนะครับ ต่อไปนะก็จะเป็น อี ซี จี นะครับ อี ซี จี นั่นเองนะครับ อันนี้ใน scene ที่เขาแนบมาให้เราเนี่ย ก็บอกได้แค่ว่าเขาเป็น เอ เอฟ นะครับ มี irregular rhythm ก็เหมือนกับ เอ เอฟ ทั่วไปนะครับ มีการหัวใจที่เต้นเร็วผิดปกติ แล้วก็ อาร์ อาร์ interval ที่ไม่เท่ากัน P wave ที่หายไปเหลือเป็นขยุกขยิกแทนนะครับผม แต่ถ้าเราลองคิดดูนะครับว่าสมมุติเขาไม่ได้เกิด เอ เอฟ เนี่ย เราจะเห็นอะไรได้อีกนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนึกกลับไปนะครับว่าไอคนนี้เนี่ยเขาเกิดไอ้นั่นเนี่ยว่ะ ไอ้นั้นอ่ะคือ <laughs> ขอโทษ มันคือ atrium enlargement ถูกไหมครับ อ่า มันเกิด atrium enlargement เพราะว่ามันมีการอ่าปรับตัวถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้ atrial enlargement เนี่ย พอเรามาดูใน อี ซี จี เนี่ย มันก็ส่งผลให้ อี ซี จี มีการเปลี่ยนแปลงด้วย และมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วงของ P wave นั่นเอง คือช่วงที่ตัว atrium เกิดการ depolarization ทีนี้การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็จะทำให้อ่า วี หนึ่ง นะครับ มันเกิดเป็นแฉกแบบนี้นะครับ แล้วก็ วี สอง มันจะเป็นคล้ายๆรูปคลื่นลงแบบนี้ แต่ว่าผมขอไม่อธิบายแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เจอในเลคเชอร์นะครับ ก็ช่างมันเถอะ แต่ทีนี้ที่เราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ก็เพราะว่าคนนี้นะครับเขามี เอ เอฟ ด้วยนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นมันก็จะแทนที่ที่ด้วยขยุกขยิกแบบนี้แทนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหาอ่านในพวกหนังสือ อี เค จี อะไรทั่วไปมันก็จะมีนะครับ อธิบายอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเกิด atrial enlargement แล้วมันจะเป็นไงอะไรแบบนี้ครับ โอเค อันต่อไปนะครับก็คือ imaging นะครับผม อันนี้ก็ไม่ลงรายละเอียดนะครับ ก็คือมันก็จะมี chest film นะครับ chest film ก็ดู แอล เอ enlargement นะครับ echo นะครับ ก็ echo เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้ถึงการที่ลิ้นมันมีลักษณะเป็น fish mouth เลยนะครับ มันก็สามารถที่จะเห็นได้เลยนะครับ ทีนี้ treatment นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมระเบิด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 ครับระเบิดชืบโอเค อย่าลืมนะครับจำไปด้วยนะครับ treatment คือ treatment เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ก็คือถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุจริงๆนะครับ ก็ surgery ไปซะนะครับ ก็คือแก้ที่ stenosis ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำการ surgery เนี่ย เราก็ต้องแก้ไขแบบประคองอาการไปนะครับ ด้วยการใช้ยานะครับผม ทีนี้จงพึงระลึกไว้เสมอนะครับ ว่ายังไงมันก็แก้ต้นเหตุไม่ได้นะครับ คือกินยาเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ได้ไปปรับลิ้นให้มันกลับมาเป็นปกติอยู่ดีนะครับ แต่เราให้ไปเพื่อบรรเทาอาการที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ อันแรกนะครับก็คือ diuretic นะครับ เนื่องจากว่ามันมี pulmonary hypertension ถูกไหมครับ เราก็ให้ diuretic เพื่อลด volume นะครับ ลดความดันนะครับ ได้นะครับ โอเค ก็ตามตามเล็กเอ hypertensive drug นะครับ อันต่อมานะครับก็คือเขาเกิด เอ เอฟ ใช่ไหมครับ เราก็ให้ anti arrhythmic นะครับ drug นะครับ ก็อ่าขายของนะครับก็กลับไปดูคลิปเก่านะครับ คลิปคลิป เอ เอฟ ที่ได้ได้ทำให้ไว้นะครับ ก็มีเรื่องยาของ เอ เอฟ อยู่นะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเราบอกว่ามันมี complication อีกอย่างหนึ่งที่ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิด thrombus เกิดขึ้นถูกไหมครับ เกิด thrombus เกิด embolism เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ให้ยา วอร์ฟารินเนี่ย anticoagulant ไปก่อนนะครับ ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดนะครับผม โอเค จบนะครับ mitral stenosis ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะอธิบายตรงไอเสียงปิดลิ้นหัวใจเนี่ยอันละเอียดไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ อ่า มันอาจจะไม่ออกก็ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองลองคิดตามนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเอาไปใช้สำหรับตอบคำถามในพวกเลคเชอร์ได้ด้วย เพราะว่ามันก็เกี่ยวกับ physiology ถูกไหมครับอ่ะโอเค ถ้าสมมุติว่าผมมีเวลาเหลืออีกเนี่ย ผมอาจจะมาทำไอตัว aortic dissection ให้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับผมก็ อ่า วันนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ